จะต้องทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยกับพี่นิพนธ์เลยนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
ตลาดจะปิดแล้วค่ะโอ้โหตอนบ่ายไม่มีมาอย่างที่พี่บอก
ก็ <laughs> ก็ไม่ต้องรีบหรอก
เขา
นะฮะ
เขาไม่มา
คือก็ไม่ ได้บอกว่าจะลงเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เบรกนะฮะไม่เบรกนะครับ วันนี้ไม่เบรกเป็น
อืม
doji นะครับ ไม่เบรกเป็น
ค่ะ
doji แล้วก็จะไม่เป็นขาขึ้นนะฮะ
อืม
ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นแท่งแดงอ่ะคือการขึ้นมาลักษณะแบบนี้พอดีน้ำมันไปอยู่กรอบล่างเนี่ยนะฮะ น้ำมันไปอยู่กรอบล่างแล้วเนี่ยนะครับ เวลาถ้ามันจบแล้วเนี่ยนะฮะ มันคงไม่เบรกหรอกนะฮะ ถ้ามันจบแล้วมันก็จะใช้เวลายืนอยู่หลายวันเพื่อที่จะลงไปกลับลงไปอยู่ดีแหละนะฮะ
อืม อ่าก็ต้องกองแถวนี้ก่อนสักพักหนึ่งใช่ไหมคะพี่อืม
ใช่ น้ำมันไม่ได้อยู่ข้างบนไงน้ำมันไปอยู่ข้างล่างไงฮะ ครับ
ค่ะ
น้ำมันมันกลับลงมาอยู่กรอบล่างแล้ว
อ่าท่าน
เนี่ยมันลงมาอยู่ตรง72เหรียญนะกรอบล่างเลย
ก็ยันแต่
ลงก็อีกไม่เยอะ แต่ถ้าน้ำมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะดันเซ็ตลงไง
อืม ลงแน่นอนนะ
นะครับ ส่วนตลาดเราก็ถือว่าแรงหมดละ คือโมเมนตัมเนี่ยมันหมดละมันก็แสดงไปแท่ง
ค่ะอืม
doji ทีนี้เราก็มาดู ไปถือว่าใครจะ long แถวเนี้ย นะครับ ต้องรวยจริงนะฮะ
<laughs>
<laughs> ต้องรวยจริง
จริงค่ะ
อ่ะก็ให้โอกาสนะครับว่าโอกาสมันก็คือว่าอันนี้เป็น
คุณ
doji ก็อาจจะเป็น คือพรุ่งนี้ต้องเป็นแท่งเขียวอะขึ้นไปเรื่องอะไรวะ ก็อะไรเขาขึ้นแล้วเราจะขึ้นแรงได้ด้วยอะไรอะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับที่พี่บอกแล้วไงว่ามันยังไม่ได้มีเงินนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
มันไม่มีเงินมันเล่นมาตามไอ้ตัวของ sentiment ของเรื่องเอาชัดๆก็รัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลอะไรเงี้ยนะแล้วก็ หาเหตุมานู่นนี่นะแต่เงินยังไม่มีเงินยังไม่มีนะฮะ ถามว่าเราต้องทำอะไรคนที่
ค่ะ
short มาจากกรอบล่างถ้าพอแล้วนะครับเนี่ย นะครับ
อืม
เรามาจากข้างล่างเนี่ยแล้วเราพอแล้วอ่ะนะครับมันก็100%แล้วนะฮะ แบ่งปิดไปก่อนก็ได้นะครับมาจะขึ้นต่อไปหรืออะไรไปก็เช้าโดดขึ้นไปเพราะ
อืม
sentiment ต่างประเทศยังดีอยู่นะฮะ ในอาเซียนก็ดีอยู่ก็อาจจะถือต่อไปก็ได้นะฮะแต่มันหมดแรงอ่ะพี่สรุปว่าหมดแรงนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ครับ พี่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าต้องไปดูพื้นฐานนะฮะ หรือว่าจะต้องไปดูพื้นฐานคือราคาน้ำมันนะฮะหรือว่าแบงก์จากกำไรโตเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ มันดูเทคนิคนี่แหละนะครับ
อืม อืมค่ะ
การลงจะลงเร็วลงแรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะไม่มีเหตุฮะ
อืม อืม
ถ้าเป็น trader แล้วจบเนี่ยมันก็ overbought เนี่ยนะฮะ overbought ก็ มีเหตุที่เราจะ long มาแล้วเราก็ short แต่ไม่มีเหตุเลยที่จะ long ขึ้นแล้วก็คาดว่าจะขึ้นไป840
ค่ะ
850แล้วต้อง long ตรงนี้นะ ไม่มีอ่ะคราวนี้ถ้าอยากจะ
อืม
long ก็คือ นะครับ คือถ้าย่อลงไปแล้วไม่หลุด827นะฮะ ก็สามารถลองได้นะเพื่อที่จะเล่นจบในวันอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้วอลุ่มตลาดไม่ได้บอกครับว่าจะขึ้นต่อได้ดีฮะ หลอกพวกมึงให้ขายมาแล้วกูจะซื้อหุ้นคืนหมดให้ตลาดแล้วเซ็ตจะไป
อืม
1,800 อะไรเงี้ยไม่ใช่อะนะ
อืมค่ะ
ครับทองคำ อาจารย์อ๋องตกรถหรือเปล่า คือรูปแบบเนี่ยชัดมากนะครับ
<laughs>
invert head and shoulder ดูดีนะครับไหล่ซ้าย
และใหญ่ด้วย
neckline หัวไหล่ขวาเบรกละวันนี้เบรกละ
อันนี้ในกราฟไดเดย์ใช่ไหมคะ
เบรกแล้ว ใช่ครับ อันนี้รูปแบบ head and shoulder invert head and shoulder นะฮะ pattern ครบหมดเลย3 4 5 A B C X A B C นี่ทำขึ้น5แล้วนะ ถ้าเบรกรูปนี้นะครับ ก็ขึ้นไปได้ถึง 2,675 นะ การเบรกรูปนี้นะครับแต่ลีลาระหว่างทางที่จะไปนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
โอ้
อันนี้ไม่ถึงว่าถ้าเราดูรูปแบบของการเบรกนะฮะที่เรียกว่า รูปแบบ head and shoulder นะครับ หรือว่าเป็นรูปแบบของ symmetrical triangle อะไรก็แล้วแต่นะครับ pattern เราเรียก pattern นะ
ค่ะ
เราว่าตาม pattern ของเรานะ เราไม่ว่าตามข่าวสาร แต่เบรกไปแล้วย่อได้ไหม อันนั้นมันไม่ห้ามนะครับ มันย่อได้นะครับ เบรกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูการติดตามดู pattern ของแท่งเทียนนะฮะ เราเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้เป็นแท่งเขียวใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานเป็น doji วันนี้เป็นแท่งเขียวถูกไหมฮะก็ครบแล้ว
ค่ะ
เหมือนเซตเนี่ยเซตเมื่อวานเป็นแท่งเขียวใช่ไหมใกล้เบรกเหมือนกัน วันนี้เป็น doji พรุ่งนี้ก็ต้องเบรกฮะ
แล้วก็โดจิ
พรุ่งนี้ต้องเบรกพรุ่งนี้จะ
อ๋อ
doji อีกไม่ได้ไง อันนี้ก็สอนไปละเมื่อวันอาทิตย์ว่าการดู
เออถ้าพวกเนี้ย เออ ค่ะ
แท่งเทียนดูยังไง เราดูในภายใต้ของแนวโน้มสองเราดูภายใต้ของรูปแบบราคานะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างเซตเนี่ยบอกได้เลยว่า
อืม
time frame day พวกนี้ ต้องเป็นแท่งเขียวเท่านั้นฮะ
อืมต้องเขียวเท่านั้นนะถึงจะไป
ถ้าไม่เป็นแท่งเขียวมันก็ไม่ แสดงว่ามันไม่มี pattern แหละมันไม่ใช่พวกนี้ต้องขึ้นต่อเลย
อืม
ด้วย volume ที่มากกว่า
อืม
50,000 ล้าน บอกว่าแบบนั้นนะ
อืม
มันถ้ามันไม่เป็นมันก็ไม่ใช่นะฮะแต่ทองคำเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือใช่รูปแบบเป็นขาขึ้นขึ้น
ค่ะ
นะครับ ขึ้นหมด แต่การขึ้นก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพุ่งวิ่งไปทีเดียว อันนี้ทฤษฎีบอกว่าถ้าเบรกรูปนี้นะจะขึ้นไปประมาณ เนี่ยในกรอบของการเบรกเพื่อจะจบนะ ที่จะจบเนี่ยนะครับ เรานับแบบนี้นะครับ A B C A B C คนอื่นอาจจะนับ นะครับ A B C 1525 A B 25 ใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะนับ
ค่ะ
15 A B C 25 นี่ขึ้น 3 ของขึ้น 5 ก็ได้นะครับ
โหขึ้น
นับแบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะจบเอง ถ้าเป็นขึ้น3คูณขึ้น5เนี่ยเดี๋ยวมันจะโชว์ แต่ถ้านับแบบพี่ขึ้น5จะมีขึ้นเดียวเลยก็ได้คำว่าขึ้น5มีขึ้นเดียวไม่ถึงว่า MACD day เนี่ยไม่ตัดสัญญาณลงมาเลยนะฮะ วิ่งขึ้นไปเลย
ก็จะพุ่งปื๊ดขึ้นไปอืม
ถึงถามว่าอาจารย์ออกตกรถหรือเปล่าไง นะครับ2540อะไรก็เป็นไปได้หมดนะฮะแต่เนี่ยมันเป็นการรูปแบบถ้าใครเรียน
ค่ะ
price chart นะครับเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์ไปสอนที่สำนักไออีกคนหนึ่งเนี่ย ยิ่ง consolidate นานเนี่ยนะฮะ
อ่า
นะครับยิ่ง consolidate นานมันก็จะขึ้นได้แรงนะ การปรับฐานที่นานนะฮะ ก็จะทำให้มันขึ้นต่อไปด้วยแรงการปรับฐานน้อย
อืม
นะครับก็จะขึ้นน้อยเขาเรียกการ consolidate นะ
ค่ะ
อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับแล้วสัญญาณซื้อก็ครบหมดแล้วนะฮะ
อ่า
ใครเรียน4+1แล้วลองไปเมื่อวานเนี่ย
โอ้
แล้วลองราคาไหนก็ได้พี่บอกไงลองราคาไหนก็ได้ลองไปใครอยากลองของ1
พิมพ์มาเลย
contract ลองไปเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรถ้าคุณไม่ทำเช้ามาวันจันทร์คุณลองเลยนะฮะอาจจะเป็น2508 2505เพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าคุณรอวันนี้คุณก็ยังไม่ได้ลองครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะคุณมือใหม่เนี่ยคุณก็ลองไปเลยคุณไม่ใช่สนใจราคานะฮะคุณต้องมั่นใจเรื่องอะไรที่คุณเรียนนะฮะเรื่องเทรนด์แนวโน้ม
ใช่ ค่ะ
ระยะกลางเป็นขึ้นไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นขึ้นดูเลยนะฮะ
อืม มา อ่ะ
ระยะยาว time frame มันเป็นขึ้นนะฮะ
ใครเป็นคน โอ้โหครบอ่ะ
ขึ้นอยู่ นะครับ
โอ้โหอันนี้กราฟรายมัน
time frame มันก็ขึ้น ก็ขึ้นไง
กรอบบนนี่2,800
ถูกไหมฮะเพราะคุณเคยอยู่กับ60นาที นะฮะ30นาทีไงเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะได้จริงๆอ่ะมันก็ ไม่ได้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะคุณจะมั่นใจยังไงจะขึ้นไป
นี่ มีกด
2,670 ไม่เกี่ยวฮะ หลุดป่ะย้อนเนี่ยนะระบบว่าย้อนได้ถึงไหนใช่ไหมฮะ ก็อย่าหลุดนะฮะ2447นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นดาวชูรี่ไม่ถือว่าเบรกแล้วเนี่ย2468เนี่ยห้ามย้ำย้อนลงมาเลย นะครับ2468ห้ามย้อนนะครับ ไอ้สิ่งพวกนี้มันทำให้เราแบบว่าต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการที่เราเห็นการขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปัจจัยมากระทบนะครับ ปัจจัยมากระทบแล้วก็
ค่ะ
ข่าวนู้นข่าวนี้ข่าวนั้นอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการขึ้นมาแล้วแท่งเทียนวันนี้ถามว่าครบวันยังครับต้อง 4:30 นะมันก็จะไม่มีความมั่นใจตลอดแต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันอยู่บนเทรนด์นะฮะเนี่ยมันอยู่บนเทรนด์ก็คือเส้น10วันเนี่ยแหละ
อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
เราก็ถือไปมันมีความเสี่ยง30เหรียญ40เหรียญ50เหรียญอยู่แล้วแต่มันไม่ได้เกิดบ่อยๆนึกออกไหมฮะ มันไม่เกิดบ่อยๆนะครับมันนานๆมันก็จะเกิดสักครั้งหนึ่งนะฮะแต่หลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วมันลงมา
ค่ะอืม
2,300 ใหม่เนี่ยอันนั้นเนี่ยระวังให้ดีการขึ้นรอบนี้นะยังไม่โหดฮะแต่จบรอบนี้แล้วโหดเพราะนั้นโดยระบบบอกว่าเฮ้ยเขาขึ้นกันมาจาก 1,600 นะ นะครับ 1,600นะครับ 2,600เนี่ยเขา1,000 เหรียญนะกำไร1,000 เหรียญนะคุณจะมาทุ่มเทตรงนี้นะ คุณก็มีโอกาสพังนะเพราะนั้นคุณก็ต้องใส่ volume ที่จำนวนน้อยๆครับ
ไม่ใช่เลย เออ
ใส่ไปน้อยๆนะฮะอย่าโลภนะฮะ
เออ อืม
บิตคอยน์นะฮะ
อืม มาดูบิตคอยอ่ะใครเป็นลูกศิษย์นะคะพี่นิพนธ์พิมพ์หนึ่งหนึ่งเข้ามาพิมพ์หนึ่งเข้ามากันได้เลยนะทุกคนตอนนี้มีคนบอกมาแล้วนะ
ก็ แท่งเทียนสามแท่ง นะฮะ บอกว่าครับแท่งเทียนสามแท่งนะฮะ นะครับแท่งเทียนสามแท่งนะครับแล้วก็ gap ตรงนี้ทฤษฎี
ค่ะ
gap ที่พี่บอกนะฮะ5944ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับการย่อตรงนี้ก็รอเบรกนะฮะ60ก็90เพื่อไปที่โซนบนนะฮะโซนบนเส้นแดงเนี่ยก็ 68,000 เลยนะ อันนี้ก็ คุณเห็นกราฟไหมต่างกับทองเลยเห็นไหมฮะ แล้วคุณจะไปบอกว่าเฮ้ยถ้าเฟดลดดอกเบี้ยแล้วบิตคอยจะขึ้นตามทองไม่ใช่ครับกราฟไม่เหมือนกันเลย
MA
กราฟบิตคอยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกราฟบิตคอยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะฮะ เพราะ cycle ของทองกับ cycle ของ บิตคอย cycle 4 ปี รอบ 4 ปีรอบ 4 ปีนะฮะแต่ทองรอบหนึ่ง10 ปีนะรอบใหญ่กว่าเยอะนะฮะ รอบของทองจะเป็นรอบที่ใหญ่นะฮะเพราะนั้นคนละรอบกันอันนี้ก็มีรอบของเขานะฮะ
อืม ค่ะ
ครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปเองแหละนะครับเพราะถ้าลงก็คงลงไปแล้วแหละนะฮะ
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็ครบไอ้พวกตราสารทั้ง3ตัวแล้วส่วนค่าเงินนะฮะ นะครับ
ค่ะ
ค่าเงินก็ลงมาที่กรอบแนวรับพอดีไหมฮะเส้นขาวนี่ นะครับ 34.04 ก็ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็ลงมาแล้วก็คงไม่ใครคงไม่มาหน้ามืด short ตรงที่มันเขต นะครับ time frame week เข้าเขต overbought เข้าเขต oversold นะครับ
โอเวอร์โซ
ก็คงไม่หน้ามืดมา
อืม
short แถวนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าใครจะแลกเงินอะไรก็โซนแถวนี้ก็ไม่ซีเรียสอ่ะคุณจะแลกเงินทำอะไรเนี่ยก็ไม่ซีเรียสนะฮะ คือไม่ใช่ short แล้วนะครับไม่ใช่
อืม
short นะฮะ อันนี้เป็นทองเป็นดอลลาร์นะฮะ
อืมอืม ดอลลาร์ค่ะ
ดอลลาร์ก็เป็นตัวแข็งเหมือนกันก็ลงมาในกรอบข้างล่างเหมือนกันนะครับก็ถ้าพูดถึงก็แนวเนี้ยนะฮะแนวเดียวกันนะครับ
ค่ะ
200 day ก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ เฟดจากลดดอกเบี้ยยังไง
ค่ะ
ก็ได้กลับครับก็ยังไงก็ได้กลับ
ค่ะ
ยังไงก็ได้กลับแหละโซนแถวนี้ก็ไม่ใช่โซนที่มา short ละ
อืม
นะครับใครไม่เชื่อนะครับก็ลอง short ดูก็ได้นะครับในเขต oversold ของ time frame ใหญ่ๆนะฮะ ก็มีสิทธิ์โดน
สะดุ้งนะ
<laughs> ก็มีสิทธิ์โดนนะฮะ
ไส้แตกอยู่นะเออใครที่เรียน 4+1 มาจะรู้
ครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราดูกราฟเนี่ยมันบอกแล้วว่าถ้าเราจะรวยเราควรจะ short ตรงไหนถูกไหมฮะ
อืม
คือทุกอย่างเวลาเราดูกราฟเราต้องดูว่าแล้วทำไมเราไม่
ใช่ค่ะ
short มันจากตรงนั้นล่ะ ใช่ไหมเหมือน TFEX เนี่ย ทำไมเราไม่ลองมาจากตรงนี้ล่ะ นะครับ ก็เพราะเราฟังข่าวไงเราก็กลัวไง ทั้งญี่ปุ่นทั้งเศรษฐาฟังข่าวแล้วก็กลัว
ใช่
กลัวทำไมแท่งเขียวแท่งนี้ก็ลองไปสิ
อืม อืม
มีแท่งเขียวก็ลองพี่ก็บอกเนี่ยแท่งเขียวก็ลองไปสินะฮะเพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้มันยกอยู่นะฮะ793ใช่ไหมฮะ796เนี่ยก็
อืม
Dow Theory Dow Theory กฎของ Dow Theory ก็คือเบรกแนวต้านแล้วอย่าย้อนกลับ827ถ้าย้อนกลับจะทำ new low แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเลย
แค่นั้น อืม อืมอืม
กฎเกณฑ์ต่างๆทฤษฎีอะไรที่สำคัญเอามาร้อยเรียงนะฮะ ทองขึ้นมาแล้วก็
อืม
พี่พูดตลอดใครมาจาก 2,300 ถือต่อไป ถือไปเรื่อยๆนะฮะ แต่คนเทรดพอคุณกลับมาเทรดว่าคุณจะมีปัญหาทุกวันเลย
อืม
เฮ้ยตกลง
ดูทุกวันเนี่ยแหละ
เอาไงดีวะ2522อ่ะเดี๋ยวดูตอนบ่ายคืนนี้แล้วกันรอคืนนี้เอามันเกิดขึ้นระหว่างวัน เข้าไปลองปั๊บปรากฏว่าเอาคืนนี้มันลงนะ
อืม อืม
มันก็จะเกิดความผันผวนเกิดขึ้นแต่คนที่มาจาก 2,300 ทนมากี่เดือนแล้วครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ เป็นอะไรที่สอนเราอะนะครับว่าไม่มีอะไรสั้นๆแล้วชนะหรอกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนหุ้นก็ยิ่งยากไปใหญ่เลยแต่ถ้าตราสารพวกนี้จะเห็นว่า
เออ
มันมีตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เฟกเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะฮะแต่ถ้าเป็นทองเป็นบิตคอยน์อะไรพวกนี้ไม่ยากเพราะฉะนั้นเล่นเขาเรียกตราสารเชิงเดี่ยวให้ชนะก่อนนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วค่อยมาเล่นหุ้นเพราะหุ้นเนี่ยมันรู้ว่าเอาเจ้าไหนทำกองทุนทำรายใหญ่ทำนะครับโหดไหมไม่โหดเล่นตามพื้นฐานกำไรโตขายใส่อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า เจ้าของคือใครอะไรยังไงโอ้มันลุมมาตุ้ม
มัน เยอะไปหมดเลยเพราะนั้นหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ
อืม
แล้วก็สงสัยไหมครับปู่วอร์เรนบัฟเฟ่ขายหุ้น
ค่ะอืม
Apple ขึ้นสวนแสกหน้าดีดีไม่ดีทำ new high สูงไปอีกนะคนก็พี่บอกตลอดนะไม่มี ทฤษฎีซื้อหุ้นนะครับตาม ใครเลย ถ้าคุณจะซื้อหุ้นเนี่ยซื้อตามใครก็ได้แต่คุณจะไม่กำไรในที่สุด
อืม
ซื้อหุ้นตามพี่ก็ไม่กำไรนะคุณต้องซื้อหุ้นตามตัวคุณเอง นะครับ
ใช่เพราะคุณจะได้รู้ว่าคุณซื้อเพราะอะไร
ไม่เป็นไรถ้าใครไม่ได้ลองทองมาไม่อะไรมาจากเมื่อวานก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็เรายังไม่เป็นเราไม่เป็นเราก็
มันจะรู้จุดขายเอง อืม
<laughs> การที่คุณลองมาเมื่อวานมันอาจจะขึ้นไปจริงๆ 2,670 คุณก็กำไรเยอะ แต่
อืม
จุดนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้คุณเนี่ย ขาดทุนหมดบ้านในที่สุดก็ได้นะที่จะบอกให้ ตราบใดถ้าคุณ
อืม
ไม่ได้เข้าใจ ระบบของการเทรดนะฮะ หรือไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจเรื่องจิตวิทยาดีพอมันมีโอกาสที่จะเจ๊งทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดถ้า
สำคัญมากสำคัญ
พี่บอกเลยนะเมื่อวัน อาทิตย์พี่บอกว่าลองไปเลยแล้วกำไรแล้วห้ามดีใจดีใจเดี๋ยวจะเสีย นะครับ
ตัดเอาอารมณ์ออกไปดีใจได้นิดนึง
อารมณ์นี่ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้เลยนะครับ
จริงเราเจอเรื่องอารมณ์มาหลายรอบ
ก็ยังก็ไม่ได้บอกว่าดีใจนะกับคนที่ลองทองมาไม่ต้องดีใจว่าคนลองทองมาเนี่ยสุดท้ายนะ ก็อาจจะไปเสียก็ได้นะครับ
ค่ะอืม อืมโอเคอะ
โดยสรุป ก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะพี่สำหรับตัวหลายๆสินทรัพย์
ตราสารที่ยังง่ายอยู่ก็คือทองคำก็ง่ายอยู่บิตคอยน์ก็ยังง่ายอยู่นะครับ
อืมอืม
รอบนี้ก็
อืม
balance กันละระหว่าง กองทุนบ้านเรารายใหญ่กับต่างชาติไม่มีใคร งอแงแล้วนะห้ามงอแงอีกนะห้ามโทษอะไรอีกนะ ห้ามโทษนะห้ามโทษอีกแล้วว่า มีบัญชีเศษอะไรไม่ต้องโทษแล้วนะครับ
อืม
ไม่ต้องโทษ
ไม่ได้แล้วนะโอเค
นะครับ โอเคนะครับ
ค่ะอันนี้ก็ครบเลยนะแต่ละสินทรัพย์นะคะโอเคค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยนะวันนี้สนุกมากเลยตั้งแต่เช้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะพี่นิพนธ์
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะใครที่ติดตามพี่นิพนธ์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นิพนธ์กันด้วยนะทุกคนมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเจอยังไม่จบนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกับพี่อีกท่านหนึ่งนะคะพี่คิวค่ะคุณวัชเรนจงยันยงผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบล.โกลเบกค่ะสวัสดีค่ะพี่คิว